อันดับหนึ่งในหมู่บ้านกับผมนี่แหละครับบ่อยากขอท้าผู้ใดขอท้าใจตัวผมเองนี่แหละครับ อันดับหนึ่งในหมู่บ้านกับผมนี่แหละครับบ่อยากขอท้าไผดอกขอท้าใจเจ้าของนี่ละ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เซียนรุ่นสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่
มาตามตอบเมื่อนั่นมา สิมาเล่นมาแสดงความดีใจนำแต่ว่าเซียนว่าเอาไปเลยว่าซั่นสองแต่ว่าให้แต่สองตัวเนาะ
มาสอง เอาไปรวดดิ นี่ให้ตามตัวความสรุปแล้วความ
เอาเซียนดราม่า
ดราม่าอยู่บ่เตี้ย
แม่นหลังหวยออก เอาให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
ดราม่าจังได้เพิ่นส่งเงินมาบึมบัมบัมอยู่
คันผู้อยากว่าให้มาเขียนเอาไม่ก็ได้สันลี
สวัสดี FC นะคะแล้วก็สวัสดีเซียนลุนค่ะ
โอ้ยก็เบิ่งวันที่แล้วเขียนไว้ตลอด
อ่า
วันที่เท่าใดติ
อันนี้
พอละ
17/4น่ะก็คือเราปล่อย
แต่วันที่17นี่ติ
นั่นเห็นบอกคุณป้านี่ได้เยอะค่ะ20 บาท ผู้ได้ก็ได้เด้
อันนี้นี่
อ
อันนี้คือสถิติงวดที่ผ่านมา
883มันอยู่แถวท้ายสุดท้ายเลยค่ะ883แต่ว่ามันก็เป็นตัวเน้นอยู่เพราะว่าเราคัดมาแล้วเราวงพร้อมชุดนี้
อืม
มันอยู่
วงชุด น้องเดี๋ยวมาเอาวงชุดนั้นเนาะ
ก็มาเอามาน้ำกันนั่นล่ะ แต่ว่าก็ดีคือกันล่ะผู้ใดว่าแม่นหลังไม้ออกก็บ่ต้องนั่น เพราะว่า FC ผู้ติดตามเพิ่นสิได้ซื้อได้เพิ่นว่า
อืม
มันก็สิบ่อั้นเพิ่นว่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาลงกันเซียน
กันมา883ตรงๆมันได้ทั้งสองตัวน้ำผลแล้ว
แม่น เนาะ FC เพิ่นก็เสียดายอยู่ ก็เป็นหยังเนาะค่ะเซียน แต่ว่าเซียนก็ ให้ต่อ
ตัว
มื้อนี้วันที่ใดเซียน
มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะ
มื้อนี้วันที่4 วันที่4พฤษภาคมนะคะเซียนเราปล่อยให้ทั้งสองตัวสามตัว
ที่สี่บ่
เนาะค่ะ แต่ว่าเราเฮ็ดคำนวณมาตั้งแต่วันที่3เมื่อวานนี่
จับ วันที่2พุ่นน่ะให้แต่ว่ามาจะจับชุดสามตัวให้วันที่3
แต่ก่อนออกแน่นอน มันออกวันที่16 บ่มื้อ
มันออกวันที่2ก็มาเอาวันที่2เลยชุดสองตัวนี่อยู่นี่
แม่น
อืม
ให้วันที่2เมื่อวานก็มาจับชุดนี่ให้สามตัวหลักร้อยนี่
เฮ็ดสามตัวไว้ทาแล้ว
แล้วสรุปแล้วมื้อนี้วันที่4บ่มื้อนี้
มี
แม่น
ก็ได้ไปเลย
ทางช่องใดมาเอาไปสามตัว
บ่
อืม
นั่นแหละทีมงานส่อง นี่แหละมาเอา
อ่ะ
จ้ะ
แต่เดี๋ยวเราทวนสองตัวก่อนเนาะให้เซียนอ่านสองตัวให้ก่อนนะ อ่าน
เขียนให้เอาเราเขียนให้กระดาษใหญ่ๆเนี่ย
เอามานำบ่บ่ได้เอา AC มา
ชุดนี้คือ
แม่บ่แล้ว
ชุดลงทุน
บ่
แต่มีซี
ชุดลงทุนสรุปแล้ว
ชุดหาหยิบลอตเตอรี่ไว้เลย
อ่า
สรุปแล้วนะว่าไง
หน่อยก็นี่ก็บ่มีอีกแล้ว
เอาให้เราเขียนให้ใหม่ก็ได้
บ่ได้
หลายก็นี่ก็บ่มีอีกแล้ว
หลายก็นี่ก็มีหน่อยก็นี่ก็บ่มีละ
สมุดเรามันลายๆจังไดบุ
อืม
เขียวคนบ่
มันลายอันนี้
เราแต้มหลายโพด
บ่แม่นทั้งมันลายมันเป็นสมุดอันนั้นอ่ะ
อะ
เขียนไหมเขียนไหม
มันก็มีขว้างนะสมมุติได้มันก็บ่มันก็ไล่ตัว
แม่นมันมีข้อ
มันเตียงสิ
มันได้เขียนตรงบ่
สมุดมันมีข้อ
มันมีบรรทัดเลย
อย่าเขียนใหญ่เด้อเขียนซ้ำกันกับใบนั่นล่ะเพราะว่า
ที่16 มันบ่
มันบ่แม่น A4
อืม
อันนี้หางลายทำไทย
อืม
มันเรา
มันลายป่า
รอสักครู่นะคะ FC
เหมือนบ่เนาะบ้านนี่ปากกาอันใหญ่แท้นะ
เอาหน่อยบ่
น้อยก็ได้มา ส่งปากกาอันใหญ่เพิ่นยันบ่หมด
ตัวใหญ่เลย ขอเบอร์มือถือเซียนลุนเนี่ยอยากโอนเงินให้แกสักพันนะสัน
แม่นเพ
โอ
อ้าวโอ้ได้ได้ได้
้ คนให้แอดมินนำในเด้อ FC
ราะว่า
แฟนตัวจริงตัวนี้
บางเทื่อ FC บ่ผู้มาติดตามใหม่เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นนั่นได้โชค
โอ้ก็
ค่ะ
เพิ่นบ่มีเบอร์ติดต่อเซียนลุน
อันนี้เขาเอิ้นว่าแฟนคลับตัวจริงเนาะเพิ่นใดเนาะ
แฟนพันธุ์แท้นั่นแหล้ว
เดี๋ยวได้จ้าเดี๋ยวเบอร์โทรสิเขียนใส่กระดาษแนวทางนั่นละค่อยแคปเอา เซียนวงให้ตัวเดียวด้วยตัวเดียววงบ่ได้จ้าเล่าให้เลขหลายเล่าก็บ่ได้วงตัวเดียวดีมันบ่ได้อีหลี
ตัวเดียวบ่ได้ละฟันตัวเดียวบ่ได้ละ
เห็นบ่พอเราฟันให้ก็ว่าไม่เห็นถูกไหนบอก784เฮ้ยหยังก่อน
บ่หลายดอก
เมื่อนั้นแม่เราบอกอิหยังก่อน
หกหางหนึ่งบ่หลายดอกมันเอารถ
784บ่เซียนที่เซียนบอกไป นั่นก็พอกันพากันเห็นตัวนั้นก็ว่า
เอาตัวนั้นเตี้ย
ให้ตอนไหนเพิ่นว่ากันอยากให้เราฟันเม็ดเดียว
ก็บ่ถือเตี้ย
ปกติเล่าให้หลายกว่านี้เด้แล้วลดลงเรื่อยๆเนาะ
จำนี่12หางถึงที่
คือสิบ่เกิน12หางทั้ง3ตัว2ตัว
ตอนเอาชุดกันมานำเด้อ
แต่บางงวดบางหนึ่ง10หาง
พ่อบละเซียนบรรทัดคือเขียนใหญ่แท้
เอาให้พ่อเราคำนวณได้อยู่แล้ว
สวัสดีทุกคนเลยค่ะบ่ได้อ่านชื่อไผก็ขออภัยเหมาร่วมไปเลยละกัน
10 ตัวนึงนี่ล่ะบ่หลายเด้ล่ะ
แบบมีตัวเสือมันนำมันก็เล็กเรื่องก็มาอีก
แต่เก่าเล่า12พุ่น
สูตรเรามันได้จังซี่ตลอดจ้ะเราบ่สามารถให้น้อยกว่านี้ได้เราก็ซื้อจังซี่คือกันคันเราเล่น
ถ้าพี่น้องมากหน่อยก็จกเอาเนาะค่ะเนาะ
แล้วก็ลงทุน
เลือกเอาในหันละติ ว่าดวงเจ้าของเอารถ
เลขล่างมื้ออื่นบ่เซียนจังมาเอาบ่หรือจังใด
เอื้อนพุ่นแล้วเอื้อนพุ่นแล้ว มันได้เฮ็ดเด้
โอเคเซียนบอกว่ามื้ออื่นจ้ะพรุ่งนี้นะคะลาวเพราะว่าเซียนยังไม่ได้ทำนะคะ แม่นที่สุดในย่านนี้นั่นล่ะเล่านะ แถวนี้ก็มีเล่าเนี่ยล่ะ
แม่น ว่ามัน
หลุดไปบ่พอสามงวดดอก แม่นบ่เซียน
ทำสั่นตัวตามสถิติมัน พอบัด ห้า
พอ
เขียนเบอร์โทรนำ
พอดี
บ่ได้อยู่หูดีแล้วเนาะ
อ๋อเพิ่นผู้ติดตามใหม่เด้เซียน
ช่วงนี้เงียบบ่มีคนโทรปานใดบ่หรือจัง
ไม่ว่าให้เบอร์โทรไปเด้ก็โทรมาอยู่เรื่อยอยู่แต่ว่าบ่ดู
อันนั้นคือ FC ที่เพิ่น
FC เก่า
มีเบอร์โทรอยู่แล้ว
มื้อนี้ให้เบอร์อยู่บ่ละเซียน
ให้เพิ่นขอ
อ๋อ แต่ว่า FC บางคนเพิ่นก็ได้ตลอดเด้เนาะ
โทรมา โทรมายามว่างพู้นแหล้วจั่งสิได้รับบ่ว่างก็บ่ได้รับแล้วเฮ็ด
รับโทรเพิ่นแหน่ผู้ที่เพิ่นจะโอนให้เด้
เวียกคือกันลางเที่ยลางเที่ยคาเฮ็ดเวียกหั้นนะ
อันอยู่ทงหน้าติ
บ่ได้ยินเด้บ่ได้
เอา995คือดูแท้
ใส่ 99 โอ้
บ่แม่นมันสิออก
แน่
994มันสิออกตัวนี้บ่ติ
แม่น
99
ย้ำอีกในเลข4นั่นเซียน ขีดขีดอีกจักหน่อย
อืมเข้ากับฝันเจ๊ตังอยู่เด้ล่ะ
โอ้เลขข่อยมักตัวนี้
อืม
<laughs>
เอาปากกาแดงมานี่วงกลม
มาเบิ่นอีกอยู่บ่งวดนี้มันคือได้มาจั่งซี้บ่แน่แล้วติ
บ่แน่แล้วบ่แน่แล้วเนาะ อืม
โอ้ยละบ่พอละคงข่อยก็ได้
มันน้อยโพด
มันก็มนกันไล่แท้อื้อคือเป็นจั่งซี้ของหมู่เฮา
เอาให้ไหลมาให้เราระบาย
บ่ได้เอามา
วงกลมแหน่มีบ่
แม่บ่ได้เอามา
มีไฮไลท์บ่
เอามาอยู่มันแฮ่งสิบ่เหลี่ยมบ่
ไม่ได้เอามามันจะ
บ่เหลี่ยมดอก
เขียนเบอร์โทรเซียนให้เด้อ
มันชัดอยู่ได้หลายจังชัดเลย
อยากอยู่ดอกเนาะ
เนาะ
มันชัดอยู่
เราเล่นหางเด้มันเลยส่งมันเป็นนั่นแน่
ผู้เขียนวันนั้นก็เขียนเอาตัว อ๋อนี่ล่าง นี่เรียกล่าง
ไป
นี่ ที่หางนี่เรียกล่างเจาะลงล่างอย่างเดียว
เอาระบาย
เตะลงตะลุ่มเลย
แล้ว
สรุปแล้วทำสรุปมันละ
ทั้งสิสรุปทั้งสิโค้งสุดท้ายพร้อม
แม่นมีชุดนี้แหละ
อืม แต่ว่าโค้งสุดท้ายเฮาก็สิมาอีกอยู่กันลืม
ก็แล้วแต่ YouTube เพิ่นสิกันเริ่มให้ย้ำเตือนให้แต่ว่าซ้ำสรุปแล้วล่ะนี่สรุปมันละ
จ้ะ จ้ะ
วงให้หมดทุกตัวแล้วเด้สรุปตัว
อันนี้สองตัวนะคะสองตัว
สอง
รถเที่ยวที่หมูทอด
เดี๋ยวติดล่างก็มี 1 มี
นี่คือสามตัว
7มี8นั่นละติดล่าง
ติดล่างมี1มี7มี8
แม่นก็จับให้17 18 27 28นะแต่ว่ากลับนำ82 72 81 71 นั่นละ
นั่นดีคนโทรมาทันทีเลย
อืม
บ่แม่นเพิ่นสิโทร
เลขบัญชีโทรถามเลยค่ะคุณมนมน ในนี้เราไม่เขียนให้นะคะโทษนะคนโทรกันแล้ว
เฮาบ่โชว์
เดี๋ยวตอนนี้อย่าเพิ่งโทรเด้อค่ะเซียนเราให้แนวทางอยู่หลังจากจบไลฟ์สดแล้วค่อยโทรนะคะ ตอนนี้มีเสียงโทร
ซองเบิ่งที่ไปงาน
เออเซียนรุ่นตัวนี้บ่
ผู้ใดว่ามันเพิ่นให้เรียกมันเซียนรุ่นบ่ครับว่าซั่นโอ้ยเนาะเห็นอยู่ไสบักหลาซั่นดอก
โอ้
เออ
มันผู้ให้เลขดีๆบ่ว่าซั่น
เด็กน้อยมาทัก
เอา ตัวเลขวะเดี๋ยวนะ
อายุจำได้ประมาณ
ซ้ำเขาว่าผู้กันนี่แหม
5-6 ปีนึงตัวสั่น
เอาไปบ้านอื่นเนาะเอาไปส่งสักอันไปนี่กัน
สัญญาณสีดำ
งานสีดำ
เขาเห็นแล้วเขาว่าแม่นเซียนรุ่นบ่ครับว่าติ
แม่นมันผู้ให้เลขดีๆบ่ว่าซั่น
เออ
มาถามมันยังง้อมันยังไกลไปแล้วยังง้อมาถามอีกเนาะ
5-6
เด็กน้อยมันเล่นโทรศัพท์มันเลยเห็นเนาะ
อืม
อือฮึ